กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับข่าวประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้จะมีข่าวไหนน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ Sony ประกาศเลื่อนเปิดตัวกล้องใหม่อย่างไม่มีกำหนด และเกือบโดนแบนในจีน จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราพูดถึงกล้องรุ่นใหม่ที่เตรียมเปิดตัวอย่าง Sony ZV-E สิบ เนี่ย ที่แต่เดิมนะคะ มีกำหนดเปิดตัวในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมเนี่ย แต่ก่อนหน้าวันเปิดตัวเพียง สอง วันนะคะ Sony เนี่ยก็ได้ออกมาประกาศขอเลื่อนวันเปิดตัวออกไปอย่างไม่มีกำหนด และก็ได้ออกมาขอโทษประชาชนชาวจีนที่เลือกเปิดตัวในวันดังกล่าวค่ะ สาเหตุนะคะก็เพราะว่าวันที่ เจ็ด กรกฎาคมเนี่ยเป็นวันครบรอบ แปดสิบสี่ ปี ที่ชาวจีนนะคะโดนรุกรานและทารุณจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งก็ทำให้เกิดสงครามที่เรียกว่าสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สองนั่นเอง ซึ่งในสงครามนี้นะคะก็ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมกับชาวจีนนะคะ อย่างการสังหารหมู่ที่นานกิงนะคะ ที่โดนญี่ปุ่นเนี่ยสังหารหมู่ชาวจีนนะคะทำให้ชาวจีนเนี่ยเสียชีวิตมากถึง สามแสน คนเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยการที่ Sony นะคะซึ่งเป็นบริษัทญี่ปุ่นนะคะ ประกาศออกมาว่าจะเปิดตัวสินค้าในวันดังกล่าวเนี่ยจึงทำให้ชาวจีนเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมาก และเหตุการณ์ก็ยิ่งแย่เข้าไปอีกค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย Sony ได้ออกมาประกาศถึงสินค้าใหม่ก่อนหน้าวันครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเพียง หนึ่ง วันเท่านั้นค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เกียรติวันสำคัญแบบนี้นะคะ โดยที่จะไม่มีอีเวนต์ในด้านอื่นๆ เพื่อให้เกียรติต่อผู้นำของจีนนั่นเองค่ะ การที่ Sony ออกประกาศในวันเหล่านี้นะคะ จึงดูเหมือนว่าบริษัทญี่ปุ่นรายนี้เนี่ยตั้งใจจะหยามกันชัดๆ จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ Sony เนี่ยก็ได้ออกมาขอโทษผ่านทางเวยป๋อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ประกาศเลื่อนวันเปิดตัวสินค้าทั้งหมดออกไปหมดเลยนะคะ และจะประกาศวันใหม่ให้ทราบเร็วๆนี้ค่ะ แต่จนถึงวันนี้นะคะก็ยังไม่เห็นวันประกาศใหม่แต่อย่างใด และถึงแม้ว่าจะเลื่อนวันเปิดตัวออกไปแล้ว แต่ก็มีแบบแกล้งๆทำรูปหลุดของ Sony ZV-E สิบ ออกมาให้เห็นกันแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามทางเพจ Digital to Home นะคะ ก็น่าจะได้เห็นภาพของ Sony ZV-E สิบ แล้วค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ กับสถานการณ์ของ Sony ในประเทศจีน ซึ่งถือว่าเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก ต่อกันที่ข่าวกล้องใหม่กันบ้างนะคะ อย่าง Nikon Z ไนน์ เตรียมเปิดตัวปลายปีนี้พร้อมกับสเปควิดีโออย่างโหดมาแล้วนะคะสำหรับใครที่รอคอยกล้อง Nikon ตัวเทพๆเนี่ย Nikon จัดให้แล้วค่ะกับ Nikon Z ไนน์ โดยมีข่าวลือจาก Nikon Rumor นะคะว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ และยังบอกอีกด้วยนะคะว่าข่าวที่ได้มาเนี่ยได้มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเลยทีเดียว ซึ่งก็ตรงกับที่ Nikon นะคะได้ออกมาบอกเมื่อต้นปีว่าปีนี้นะคะจะเปิดตัวกล้อง Nikon Z ไนน์ นะคะที่เป็นกล้องเรือธงตัวใหม่ของค่ายสำหรับสเปคคร่าวๆของว่าที่เรือธงตัวนี้นะคะตามที่ Nikon เคยพูดไว้เนี่ยเขาก็บอกไว้ว่า Z ไนน์ นะคะเป็นการรวมเอาเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามาไว้ในนี้ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดทั้งในด้านของภาพนิ่งและวิดีโอค่ะในเรื่องของภาพนิ่งนะคะของ Nikon เนี่ยก็เชื่อถือได้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะแต่ในเรื่องของวิดีโอเนี่ยก็เรียกได้ว่ารอกันมานานอยู่นะคะซึ่งตอนนี้เขาก็มาแล้วค่ะ Z ไนน์ นะคะมากับวิดีโอความละเอียดสูงถึง แปด เค ค่ะ พร้อมฟังก์ชันอื่นๆที่เขาบอกว่าสามารถตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็เข้ามาช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนของสเปคที่เขาลือกันนะคะ ก็มีอยู่มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความละเอียดภาพที่สูงถึง หกสิบ ล้านพิกเซลค่ะ ถ่ายภาพความเร็วสูงได้ที่ ยี่สิบ เฟรม per sec รวมทั้งมีการอธิบายถึงความเป็น Z ไนน์ ด้วยว่าเป็นส่วนผสมของกล้องเรือธงหลายๆค่ายรวมกัน ก็คือเป็น body แบบ ดี หก ความสามารถการถ่ายภาพแบบ Canon อาร์ ไฟว์ นะคะ Auto Focus แบบ Sony เอ เก้า Mark สอง พร้อมทั้งช่องมองภาพ อี วี เอฟ แบบ Blackout Free ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นค่ะ ส่วนสเปคจริงๆนะคะ จะเป็นอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ เห็นว่าจะมี Develop Announcement หรือว่าประกาศการพัฒนาออกมาเร็วๆนี้ด้วย ไปต่อกันที่ข่าวในวงการของขาตั้งกล้องกันบ้างนะคะ Manfrotto และ Gitzo จับมือ ยู เอ็น ไอ วางมาตรฐานใหม่ให้กับขาตั้งกล้อง Manfrotto และ Gitzo แบรนด์ขาตั้งกล้องชื่อดังสัญชาติอิตาลี ร่วมมือกับ ยู เอ็น ไอ หรือสถาบันมาตรฐานแห่งชาติของประเทศอิตาลีนะคะกำหนดมาตรฐานทางสากลในเรื่องของการรองรับน้ำหนักของขาตั้งกล้องค่ะ โดยทั้ง Manfrotto และ Gitzo นะคะ ก็ได้มีส่วนร่วมในการสร้างและก็ทดสอบครั้งนี้ค่ะ โดยการวางมาตรฐานใหม่ครั้งนี้นะคะ มาจากการที่ปกติแล้วเนี่ยขาตั้งกล้องนะคะ จะระบุในเรื่องของการรองรับน้ำหนักไว้ว่าเป็น maximum payload นั่นก็คือรองรับน้ำหนักมากสุดได้แค่ไหน แต่ไม่มีบอกจุดปลอดภัยนะคะว่าน้ำหนักเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยและใช้งานได้อย่างเหมาะสมที่สุด ซึ่งเขาก็เรียกจุดนี้กันว่า safety payload นั่นเอง ซึ่งการระบุ safety payload นะคะ นอกจากจะช่วยให้เราคำนวณน้ำหนักได้อย่างเหมาะสมกับการใช้งานแล้วเนี่ย ยังช่วยให้กล้องและอุปกรณ์ของเรานั้นปลอดภัยมากยิ่งขึ้นไปอีกด้วย เราแอบเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Manfrotto และ Gitzo นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีระบุ Safety Payload แทน Maximum Payload แล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นในการลองใช้มาตรฐานนี้นะคะ ในอนาคตเนี่ยก็ต้องดูกันว่าจะมีแบรนด์ไหนหันมาใช้มาตรฐานนี้กันบ้าง และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย สนใจข่าวไหนเป็นพิเศษกันบ้างไหม ถ้าเกิดว่ามีความคิดเห็นยังไงนะคะ ก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ด้านใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ มาแลกเปลี่ยนกันได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย